กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านเนาะกราบสบายดีและสวัสดี FC ทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมช่องน้องนัดเนาะพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็สิมาล้างเห็ดปวกพี่น้อง
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
ป๊า ดโธ่
ไปนั่งตีอันนะใส่เด้กระดอกกระเดีย
งามอหลี จ้าจะไปนั่ง
นั่งตี
สบายดีพี่น้อง จ้าทูแม่อันเนย สร้างมาเป็น
หญ้าน้องอาเนยผู้ใดไปหาน่ะ
หญ้าบ่
แม่นแม่ย่าเพิ่นเอาให้
โอ้หญ้าน้องอาเนยเอาให้หาว่าต่อต่อสนั่น
ต่อต่อตา
เราก็จะได้ลายเนาะ
แม่
ได้หลาย
ยายจื้นไปล่างเข้าบ้าน
เพราะว่าคนเฮือนเพิ่นบ่หลายคนพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ไร่อยู่นาบ่มีตู้เย็นเนาะเพิ่นก็เลยให้เฮานำ
แม่น ก็เลยได้เป็นอาหารปากเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
มาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังล้างเนาะ
นี่ไปเอาเท่าก็ได้หอยมา
เสื้อเอารถนักๆเอ้ยแบบนั้นจะล้างเสื้อดอกบ่แล้วได้
ได้เฮ็ดมาอีก
เฮาล้างเป็น10น้ำพู้น
แม่น ล้างหลายๆน้ำเนาะ
เพราะว่า เฮ็ดบ้านย่าน้องอันเนยดินทราย
นี่
โพดโพเฮ็ดปวกมึงว่ะ ผู้ใดเห็นสะออนกับหมดจอมาเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายเลยเด้อพี่น้อง
<laughs> แม่น
เฮ็ดยาออกแล้ว มื้อนี้สิกินให้สมใจไปเลยพี่น้องเดี๋ยวสิกินเผื่อเด้อผู้ใดอยากก็ได้ เดี๋ยวน้องนายกินเผื่อเลย
มีจืดให้ยังกันนะแม่
ล่างเขา
ไว้ล่ามอื่นบ่
กินเผือกกะ
มีแต่อาหารพี่น้องเลยบ้านนี้
แม่นบ่ว่าได้กินเผือกอะ
ลอยปลานั่นน่ะเขาอ่ะกินกุ้งกินซิว ปลานั่น
กันกับทำบุญนี่แหละ ให้ทำกับทำให้ทำกับผู้นั้นได้ผู้ได้กินกับผู้นั้นอิ่ม
แม่น
ก็แม่น
เอ้ย
ฮักก็เว้าหยอกเพิ่นไปซั่นแล้ว
อยากให้อัน บ่แม่นว่าเว้านะเห็นอะไรให้เฮาอยากให้มากินนำเนาะ โอ้ยผู้บ่เคยอันได้กินเห็ดปวกอันน่ะพี่น้องเอ้ย แม่น้องอันเนยอยากให้มากินนำน้องนัดเด้เนาะ
นี่
แกงแบ่งพุ่นละถ้วยละถ้วยโลด กิน <laughs> เฮาก็สิมีแกงแลงอยู่บ่น้องนัดนี่
พี่น้องในกระซ้ำก็ยังเต็มอยู่
ปลาพี่น้องเอ้ยกระซ้ำมันกระซ้ำน้อยพี่น้องเอ้ยกระซ้ำใหญ่ๆ
กะละมังเลยกะละมังบากใหญ่
กะละมังใหญ่ๆน้องนัดบ่เอาซองอันมาใส่มันเต็มนะเหียได้
เดี๋ยว
ในกระตาก็ยังมีพี่น้องเอ้ยป้าสนีเอามา
ไหนปวกซะนี่พี่น้องเอ้ย มีแต่บอกดอกบานๆ
พอแกงป้าโธ่เบิ่งเฮาสิ
มีแต่ดอกบานๆเถาๆคือกันกับพระเจ้าพี่น้องเอ้ย
แม่น้องอันเนยก็สิไปขูดก่อน
ใส่ไล่แต่ท่านี่
บ่เอาแต่พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เว้า หลักเว้าตอนเพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่ฮู้ดอกเฮาเว้าหยังใส่เพิ่น พี่น้องก็อย่าไปคอมเมนต์บอกซะนี่ได้อพี่น้องเอ้ยซะนี่สิฮู้น้องนัดก็สิ
สนี่เอ
ซะนี่สิ้หายได้พี่น้องเอ้ย
ย สนี
มึงดูสิบ่ให้น้องนัดเว้าจังไดพี่น้อง
่ มีคนว่าพื้น
เดี๋ยว
โอ้
มีแต่ดอกเฒ่าๆ
มีคนว่าพื้นได้เฮ้ย
โอ้พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่เพิ่นญาติลูกเพิ่นบ่ฮู้พี่น้องเฮาเอื้อนบอก
เราพื้นสนีบ่พอเวลาสนีบ่อยู่สนีอยู่เฮาก็บ่เว้าเลยเนาะว่าป้าโธ่คือมาได้หลายถ้าไปนั่งไปกวดแล้วอยู่ในซ้ายอยากเห็นอยากเก็บน้ำเนี่ยเฮาก็สิเว้าแบบนี้แหละพี่น้อง
เบิ่นกันว่า อ้าม
ฮะ
เพิ่มเขียนตาเสียกันมาแต่ว่ากันได้เพิ่นก็เพิ่นได้เฮ็ดลายพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเขาพี่น้องอันนี้ลายกลัว เพิ่นบ่ปากอีกเพิ่นพายขึ้นมาเบ้ย
เพิ่นสิอ้างเท่าแม่แบบว่าอ้ายเท่าแม่เอ้ยได้เฮ็ดมานำได้ทั้งเท่าทั้งเฮ็ดเพิ่นก็สิว่าอย่างนี้
แม่น แม่น
ขึ้นมาเทิงเพราะว่าอ้ายท่านผ่าน ถ้าแม่แน่มาดู
เฮ้
นี่นี่ฮุบอันนี้ฮุบอันนี้ขึ้น
ลูกเคยบ่
นี
ใช่
โอ้
่
ลูกเคย
ขึ้นมาเสียงบ่ดังเลยพี่น้อง
จานผ่านอยู่พี่น้องเอ้ย
โพดโพอลังการ
กินเด้พี่น้อง
อลังการงานสร้างเลยจ้า ผู้ใดอยากกินก็มากินแรงนี่พี่น้องเอ้ยแรงมื้ออื่นคือว่าบ่มีเลยเด้อ
แม่น้องอันนี้สิเฮ็ดลายเมนู
แล้วเธอไปหาได้อีก
เฮาบ่มานปานใดได้แหล่งหานี่คันว่าแม่ใหญ่จืดนี่หมู่บ่ได้เราก็ได้นะพอแกงพออ้อ
แม่จื้นก็บ่ไปนำบ่จักแล้วมื้ออื่นไปหาหลอก
คันว่าหมู่บ่ได้
ไปบ่แม่
โคกหลอกป่า
เสื้อกอยกะลายได้แม่เอ้ย
น่ะ ไปบ่จักแล้วมื้ออื่นนี่
ไปบ่แม่ห้าวขี่นำกัน
น้ำกันกับน้ำกันแล้วเฮ้ยอลีได้เฮ้ย
ห่อข้าวไปกินอยู่กลางป่าเฮ้ย
<laughs>
เว้าอลีใด
อืม
ไปนำกันเนาะมื้ออื่นนี่
อืม
ขี่รถไปเอากระสอบไปนำ
ไปตั้งแต่4 โมงเช้า
ป้า แต่4 โมงเช้าพี่น้อง โพดโพไปบ่นี่ฮะ
บ่มีไม่เขียวสายจ้ะเนี่ย
เรียกกระโดดแท้
เอาสายสักเบ็ดสีขาวมาให้หน่อยบอกพอเอาเนยหน่อย
ตั้งแต่เช้าเลย
อยู่ข้างล่างลมมาลูก
อุ้ยย่านเขาหาเงียงเบิดเด้ลูกเอ้ย
บ่ให้ว่าเอาความเงี่ยงแม่เอ้ย
โอ้
เพราะว่าเฮ็ดมันสิเบิดแล้วเด้
แม่นไผก็เงี่ยง
เขาเจ้าก็ต้องเยื่องแถมเขาเจ้าก็ขายปลายทางอีกได้เนี่ย
แม่น
แต่ว่าเฮ็ดลายปะโถปะจังเนาะ
ไปข้างนะ
แม่น
หลายละบ้านเขา
บ้านเขาเจ้าเฮ็ดออกพี่น้องเอ้ย
บ้านเขาจะเป็นดงนะพี่น้อง
เพราะว่าดินดงดินน่ะนั่นบ้านเฮาเฮาไปเลาะเบิ่งมาเช้านี่พี่น้องเอ้ย
แม่น ถ้าเหียเบิดเลย
ไปเลาะเบิ่งมาเช้านี่
บ่ได้บ่
บ่มีดินแห้งแห้ง เฮ็ดโจโก้ ตะเวนตอนนี้กำลังตกดินพี่น้องเอ้ย ตะเวนกำลังตกดินเลย
ตัวนี้ยังบ่ได้ขูด
ขูดที่ขูดผ้าขูดชอกันให้มันแล้วไว้
งามแท้ ยังบ่ได้ขูด
อยากได้ท่านี่เด้แม่แนมเบิ่งดู เห็ดโจโก้พี่น้องเอ้ย งามมาเรียรอ
โพดโพว่าเฮ็ดเนาะ <coughs> ถ้าแม่ขูดนั่นก็ตานะถ้าแม่เพราะว่าเฮ็ดสิแกงนำ เมนูแกงนำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเมนูหลายๆอย่าง
หนึ่งน้ำบ่นี่
บ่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 
แม่น
แกงอย่างเดียวป่ะแม่
แกงก็แม่น้องเนยสินึ่งคั่นส้มนำ สิต้มไว้น้ำก็ต้มเพราะได้อันได้กินยามแลงก็ได้
บ่หนึ่งกะยา
มาเทใส่กันบัดนี้ มามาน้ำมา แม่เทลงเลยบอก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ย ทั้งล่างพี่ทั้งพี่ก็มีทางพระโตกทั้งพี่3-4ดอก
พี่น้องสิว่าน้องนาดมื้อนี่คือแต่งตัวแปลกๆเนาะ อันนี้คือว่าอาบน้ำเรียบร้อยเลยพี่น้องเฮาไปอาบน้ำพายมาแล้วเฮาก็เลยมาอาบน้ำเลยสระผมผมก็ยังบ่ทันแห้งซ้ำนี่ยังเปียกๆอยู่ ก็เลยต้องแต่งตัวแปลกๆแน่
บ่แปลกบ่อนได้ดอกงานเอ้ยคือเก่านั่นล่ะ
<laughs> แปลกคือใส่กางเกงขาสั้นแบบนี้เด้
งานน้อยๆคือเก่านั่นล่ะ
<laughs> อันยากินยาวิตามินแล้วก็หน้าตาก็เริ่มมัน กลับเข้าสภาพเดิมพี่น้องกินข้าวบ่แซ่บเลย ตอนที่ว่าหน้าเฮาอ้วนอ้วนแห้งๆตอนนั้นนะเฮากินนั่น ยาวิตามินพี่น้องกล่องบ้านเฮาก็กล่องละแสนเนาะแต่ถ้าเป็นเงินบาทก็300บาท แล้วเฮาก็ไปซื้ออีกรอบสองเบิดแล้วเพิ่นน่ะบ่ได้ลงปัน บ่ได้ลงปากเซ่จำปาสักแหละพี่น้องเพิ่นซื้อมาแต่พุ่น ก็เลยบ่ได้กินซ้ำ กินเลยกินข้าวแซ่บบ่เลียรอ ถ้าแม่จนงง กินข้าวมื้อเท่าใดเทื่อ
หึ แซ่บหลายก็บ่ดีแล้ว
เขาเจ้าว่ามันอยากแถมมาไขลังเขา
เออ
แต่คันบ่กินกับบ่ได้คิดอยากข้าวพี่น้องเบิดมื้อก็อยู่ห่ะ มื้อน่ะกินข้าวเทื่อเดียว
กินละบากินสองสามมื้อกินเม็ดนึง
กินหวังเพล หาซื้อบ่ได้เลยเด้
จังหามเลยเธอออกเอากันอันนั้นมาใส่เพิ่ม
พี่น้องภาษาการยาวัคซีนก็ดีแต่ว่า บ่มีอาการป่วยเนาะพี่น้องเนาะยังดียังโชคดี
ยังไงจืดเพิ่งพอได้จะได้ซักเนาะ
บ่เป็นหยังเลย แต่ว่าถ้าตากแดดก็มีแล้วก็วิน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 เวียงหัวนะวินหัวนะ แต่ใครแต่เฮาบ่ได้เกี่ยวข้าวก็ได้เลยได้พักผ่อนพี่น้องเอ้ย ล้างลายน้ำเลยได้นี่ มีแต่สิแกงเลยแล้วแบบนี้
เอาอีก
อีก เอาอีกบ้าง
อีกสองน้ำ
ป้า
เอาเพิ่มอีกตัวนี้นะ
โธ่
แต่ก็ซ้ำน้ำน้องหนักพี่
อีกสองน้ำมาสั่นพี่น้องเลย
สะออนเฮ็ดเลย
สะออนยังวะ
อยากเด้
บุญปากมีได้กิน
บุญปากมีดอกน้องอันแม่ปุ้งแม่เป้งเดี๋ยวมาน้องอันเนยจัดการ
น้องก็ไม่จัดการ
แม่เป้ง แม่เป้งสิได้กินก่อนคลอดให้น้อง
แม่น
ให้น้องซาโอะกินนำ
โอ้ยเพิ่นน่ะบุญปากสมามีเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมื้อนี่
เฮา
ไปใช้มันถั่วกับข้าวมันทำมากิน
เฮาถามชื่อลูกเพิ่นเพิ่นยังบ่มีเฮาก็เลยเอิ้นน้องซาโอะไปก่อนเนาะพี่น้อง มี FC เพิ่นนั่นคอมเมนต์เข้ามาว่าเออน้องข้ามใช้ลูกผู้ชายเด้อว่าซั่น
บ้าถูกเพิ่นว่าบ่
สงสัยอยู่
มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นเบิ่งซีซันออกบ่หรือจั่งใดเนาะ
เพราะว่าเครื่องเอ็ดกับบ่แน่นอนดอกเนาะ
สิลงกันบ่เดือนนี้บ่
มาตะ
แม่จื้นว่าแนวใด
ยิง
เออเฮาสิถามว่าคันได้ผู้หญิงหรือผู้ชายเจ้าอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออเอาเบิดนั่นแล้วผลยิงก็ลายแล้ว ใช่ก็อยากได้น้ำอยู่
ก็ได้ว่าอยากได้ตะลานผู้หญิง
เอาเบิดนั่นแหละผู้หญิงก็เอาผู้ชายก็เอา
เอาไปเลย เอาน้ำมา เนี่ยจืดฉีดน้ำเต็มเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ได้หลาย
สนีกับสะออนพี่น้องเอ้ยบาสนี
เพิ่นยังมาส่องเบิ่งอยู่ได้นี่อะไรแม่พ่ออะไรนะ ฉีดใส่กันเปียกก็เลยนี่นะโอ้ยตายเลย
เพราะเนยอย่าเกี่ยวขาวได้ได้
คือปวดแท้เดียวนี่นะบ่
เพราะเนยเพราะมาตกเกี่ยวได้มาอื่นว่าซั่นยามบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเขาลง
มื้อนี่ฝนตกอยู่ใด มื้อนี้ก็ตกอยู่ได้พี่น้อง
สะออนเห็ดปวกโพดโพ บุญปากมีเดี๋ยวนี้หิวข้าวเลยแม่เอ้ย
ลูกเขาก็กินเฮ้ย
ผ่านมาทางพาก็เอิ้นใส่ทงยางทงยาง
คือบ่บอกเขาว่าเฮ็ดปวก
ก็บอกเขาว่าเฮ็ดปวกว่ะ เมียลุงอื่นก็เอิ้นใส่ต้องใส่มาอื่นสั่งให้ผัวเมื่อแล้ว <laughs> คนเขากับลูกเพิ่น
โอ้เราเกี่ยวเขาแล้ว
เกี่ยวแล้วเลย แล้วแต่คน
แล้วบ่ทงนะ เราจ้างบ่
สิแม่นติคือเละไว
เนี่ยจ่อยมา
อ้ำ
พอแล้วมา พี่น้องคลิปนี้ฮะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมหน่อยเด้อพบกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี